สวัสดีครับวันนี้ครับ yokekung นะครับ วันนี้มาพร้อมกับมือถือ GO Live นะครับ 3G Plus นะครับจาก truemove H นะครับผม จะเป็นมือถือ 3G ราคาไม่ถึงพันนะครับผม รองรับ truemove H 3G Plus ที่ 850 MHz นะครับผม แล้วก็จะมีแคมเปญนะครับตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น truemove H 3G Plus แรงถึงใจนะครับผม โทรชัดเน็ตแรงกว่าเดิมนะครับ ก็จะเป็น กล่อง มือถือนะครับ GOLive นะครับ พร้อมซิมการ์ด ทั้งรายเดือนแล้วก็เติมเงินนะครับ เราก็สามารถที่จะ เลือก ลงทะเบียนได้ว่าจะใช้แบบรายเดือนหรือเติมเงิน นะครับ ก็จะเป็นมือถือที่ รองรับ 3G นะครับ จะเป็นชื่อ GO Live 3031 นะครับ แล้วก็คุณสมบัตินะครับผม ตัว GO Live ตัวนี้นะครับ ก็รองรับตัว HSDPA 7.2 เมกะบิตนะครับ 3G 850 MHz นะครับ จอ 2 นิ้วนะครับผมเป็น QCIF TFT LCD นะครับ รองรับ Social Network นะครับ เล่น MP3 ได้ ใส่ Memory Card ได้สูงสุด 16 กิกนะครับ เล่นวิทยุ FM แล้วก็บันทึกเสียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในชุดกล่องเนี่ยก็จะมีหูฟังแล้วก็เป็นมินิ USB นะครับ แล้วก็จะมีวิธีการใช้งานนะครับ ก็ง่ายๆเลยแกะกล่องนะครับผม ใส่ซิมนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เลือกบริการ เติมเงินหรือว่ารายเดือนนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะใช้งานได้ทันที นะครับ เราลองมาดูก่อนนะครับ แกะกล่องกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะต้องแกะนิดนึงนะครับ มาแล้วนะครับ แกะละ นี่นะครับ อุปกรณ์ในเครื่องนะครับผม ในกล่องนะครับ กล่องก็จะมีมือถือนะครับผม มือถือ GO Live นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มือถือธรรมดา เป็นแบบบาร์ไทปกตินะครับผม ปุ่มกดง่ายมีปุ่มตัวนี้ครับผม 3G Plus นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นกล้องนะครับ เป็นกล้องดิจิตอลนะครับ VGA นะครับผม แล้วก็มียี่ห้อ GOLive อยู่ นะครับ ด้าน ล่างนะครับ ก็จะเป็นที่เปิด กรอบนะครับ ฝาหลังนะครับผม แล้วก็ด้านบนนะครับด้านบนก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ มินิ USB นะครับผม โอเค นะครับ อันนี้แกะแล้วนะครับผม โอเคนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นที่ใส่ซิมแล้วก็ใส่ ไมโคร USB นะครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ในเครื่องในกล่องนะครับผม ในกล่องจะมีให้เรานะครับอุปกรณ์นะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับผมนี่เลยนะครับ เราเลือกได้ทั้งเติมเงินแล้วก็รายเดือน นะครับผม แล้วก็ สามารถที่จะใช้งาน 3G บนความถี่ 850 MHz ได้นะครับ เราก็เดี๋ยวเรามา เติมเงินอะไรกันอีกทีหนึ่ง นะครับผม อย่างอันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับผม GO Live นะครับ ความจุจะอยู่ที่ 750 นะครับผม แล้วก็ ในกล่องนะครับ มีอีกนะครับผม อันนี้จะเป็นหูฟังนะครับ ถ้าใครคุ้นๆก็น่าจะคล้ายๆกับ เมื่อก่อนใครใช้ Motorola นะครับเพราะว่าขั้วหูฟังเนี่ยก็จะเป็นแบบมินิ USB นะครับ ก็คือเป็นหูฟังขั้วเดียวกับ charger นะครับผม แล้วก็ charger นะครับ ที่ชาร์จนะครับผม แล้วก็ จะมีเป็น นี่เลย คู่มือนะครับผม มีใบรับประกันด้วยเดี๋ยวเราลองดู นะครับ นี่เลยมีส่งตู้ปนอได้ด้วยนะครับ นี่ เปิดมานะครับ นี่เลย ก็พูดง่ายๆคือตัวนี้ซื้อจากเซเว่นนะครับแล้วก็ กรอกทุกอย่างแล้วก็ส่งไปรษณีย์นะครับ ก็ง่ายง่ายสุดๆนะครับตัวนี้ นะครับเป็นมือถือ GOLive นะครับผม เดี๋ยว เรามาดูคร่าวๆนะครับ ใส่แบตนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราลองมาดูการใช้งานการลงทะเบียนซิมการ์ดกัน นะครับ รอบนี้ก็จะเป็นการแนะนำเฉพาะการแกะกล่องอย่างเดียวนะครับผม สำหรับใครที่สนใจก็ลองดูนะครับผมมือถือ GO Live นะครับผม ใช้ 3G ได้ง่ายๆนะครับ ในราคาเบาๆนะครับไม่ถึงพันนะครับ เดี๋ยวเราติดตามต่อคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ